สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันพนิดา คุพิทักษ์พงศ์ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามดูกันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยส่วนมากจะเกิดได้ในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส เรามาดูคลื่นลมกันค่ะ ในบริเวณทะเลอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับทะเลอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน